สวัสดีครับ วันนี้ผม J FREE SIZE วันนี้ผมจะมาพูดถึงทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport PUBG ว่าที่มาที่ไปของทีมนี้เป็นยังไงเขาถึงทำยังไงถึงเป็นอันดับต้นๆของประเทศได้ถึงทุกวันนี้เราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทีมนี้ก่อนที่จะเป็นบุรีรัมย์ eSport นั่นก็คือทีมข้าวหมกไก่นะครับ ใช่ครับฟังไม่ผิด นั่นคือทีมข้าวหมกไก่นะครับ line up มีดังนี้ครับ ตอนก่อนที่จะโดนบุรีรัมย์เทคโอเวอร์นะครับ มีโนด้าเทพแมวหรือก็อดแมวปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ชาเวฟ แล้วก็มันเดย์นะครับสี่คนนี้ที่ลงแข่งในรายการ JIB PUBG Thailand Pro League Season 3 นะครับผม ผลงานนะครับในรอบออนไลน์ของข้าวหมกไก่นะครับ จบไปอันดับที่ 10 นะครับ ถือว่าผลงานได้แบบดีมากๆนะครับ ทั้งที่ว่าเป็นเหมือนทีมที่เข้ามาจากแชมเปี้ยนชิพนะครับ แต่ทำผลงานได้ไม่ตกไปสู่รอบแชมเปี้ยนชิพแต่เข้าสู่รอบ final ได้ นี่ถือว่าเป็นทีมหน้าใหม่ที่น่าจับตามองเลยช่วงนั้น แต่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นนะครับ คือรอบ final ที่ข้าวหมกไก่จบไปอันดับที่ 7 ที่แซง AG ม้ามืดในซีซั่นนั้น ได้แบบงงทุกคนงงแบบว่า เฮ้ย ทีมข้าวหมกไก่ได้ไงรอบออฟไลน์ด้วยนะครับ ในรอบนั้น หลังจบซีซั่นไปผ่านมาไม่กี่วันครับ วิดีโอนี้ก็ปรากฏขึ้นมาในหน้าฟีดการเปิดตัวของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport PUBG ได้เปิดตัวขึ้น คนก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา ว่าทำไมเขาถึงซื้อทีมนี้ข้าวหมกไก่ เป็นทีมที่กลางตาราง และทำไมบุรีรัมย์เล็งเห็นอะไร ถึงเอาทีมนี้มา เราก็ไม่ทราบกันนะครับ แต่เราจะมาไล่ line up ในชุดนี้กันบ้างนะครับ เริ่มแรกครับมันเดย์ชเวฟโคเน็กซี่ ทุยทวยก็อดแมว แล้วก็อาซาฮาซาอ่านชื่อผิดขอโทษด้วยนะครับ line up นี้ได้ปรากฏออกมาในหน้าเพจของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport รายการแรกนะครับคือรายการ VAC X Dog Scheme First Year ผลงานก็ตามคาดของคนดูนะครับ คือจบมาอันดับที่ 10 ที่เป็นอันดับที่ จะเรียกว่ามาตรฐานของข้าวหมกไก่แล้วนะครับ คนเลยไม่ได้รู้สึกอะไรมาก พอแข่งไปเรื่อยๆครับ 3 รายการติด ผลงานก็เริ่มแย่ลงแล้วก็ไม่ค่อยดี เลยมีผู้เล่นคนหนึ่งนะครับ ออกไปนั่นก็คือทุยทวยครับ บุรีรัมย์ครับ ไม่รีรอครับ ดึงตัวผู้เล่นที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนั้นคือโนอาด้าครับ ที่เป็นอันดับ 1 First Rank ของ SEA Face It Face It นี่คืออะไรขยายความทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับ อาจจะมาเล่นแค่ตอนนี้ Face It นะครับมันก็คือระบบ rank ในยุคที่ PUBG มันยังไม่มี rank เข้าใจไหมฮะ PUBG ยังไม่มีระบบ rank นะครับ ระบบ rank นี่เพิ่งเอาเข้ามาในปีนี้ครับ 2020 นั่นแหละครับ ตอนนั้นคือโนด้าคือ No One ในช่วงนั้นเลยนะครับ ส่วนผลงานนะครับ รายการต่อมาที่มีโนด้าเข้าไปใน line up นะครับ คือ Day Trade Tournament by Betway 2019 Q1 ผลงานนี้พลิกโผสุดๆครับ จากล่าสุดครับ จบอันดับที่ 13 ในการรามินทา64 Scrim League แต่ครั้งนี้ฮะเพิ่มผู้เล่นไปแค่คนเดียวนะครับนี่คือโนด้าแต่จบอันดับที่ 3 ของตารางได้นะครับ คือมามืดของจริง รายการต่อมาครับของบุรีรัมย์นี่คือประวัติศาสตร์ของบุรีรัมย์เลยก็ว่าได้นะครับ นี่คือแมตช์แจ้งเกิดของจริงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเพราะอะไรรายการนี้ครับ รามินทา 64 รามินทา 64 PUBG Tournament ครั้งนี้ครับ รวมทีมชั้นนำกว่า 64 ทีมในไทยนะครับ รวมตัวกันเพื่อคัดเลือกว่าใครจะเป็นที่ 1 นั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะครับ ทีมนี้ครับจากเกือบสุดของตาราง ขึ้นมาเป็นที่ 1 ของตารางได้ นี่นะครับคือม้ามืดของจริงของบุรีรัมย์ครับ หลังจากจบรายการนี้ครับที่คว้าแชมป์เงินแสนไป จาก line up ที่เพิ่มโนด้ามาแค่คนเดียว หลังจากนั้นครับบุรีรัมย์เสริมทัพต่อย้ำต่อให้ความเก่งของบุรีรัมย์เพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับ นั่นก็คือการดึงผู้เล่นคนนี้มาครับจูริโอหรือจูริโอ mith ณ ปัจจุบันนี้ หลังจากเสริมทัพจูริโอเข้ามาแล้วครับ รายการต่อมาครับ Day Trade Tournament 2019 by Betway แชมป์อีกแล้วครับ เพิ่มจูริโอมาไม่มีฟอร์ม drop ฮะหยุดไม่อยู่จริงๆฮะทีมนี้ได้แชมเปี้ยนไปโดยมี line up คือจูริโอ คอนเน็กซี่โนด้ากอดแมว เปิด 2020 มาครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต PUBG คว้าตัวผู้เล่นคนนี้มา นั่นก็คือเอ็ดดี้จะเข้ามาในตำแหน่ง IGL หรือ In Game Leader เอ็ดดี้นะครับเข้ามาเพื่อเป็น IGL ครับ และผลงานน่าทึ่งที่สุดในโลกครับ คือมาเพื่อเป็นที่หนึ่งในโปรลีกไทยครับ ได้สิทธิ์ไปชิงแชมป์โลก PGS เบอร์ลิน แต่ก็น่าเสียดายนะครับกับทีมนี้คือการได้ไปชิงแชมป์โลกแต่เกิดสถานการณ์โควิด -19 ขึ้นมาก่อนนะครับ เลยการแข่งนี้ได้การยุติไป น่าเสียดายที่สุดเลยฮะที่ผมจะเห็นบุรีรัมย์งัดกับ FaZe Clan หรืองัดกับ Liquid หรืองัดกับ SoloMid หรืองัดกับ Gen.G ผมไม่อยากคิดภาพมันจะสนุกขนาดไหนบุรีรัมย์ทีมไทยเราไปงัดกับทีมระดับโลก วันนี้ทีมบุรีรัมย์เป็นทีมต้นๆของ SEA ไปแล้ว แล้วเป็นทีมต้นๆของไทยด้วยนะครับ ไม่กี่วันต่อจากวันที่ผมจะลงคลิปนี้ การแข่งขัน PTS APAC กำลังจะเริ่มขึ้น ไปเชียร์บุรีรัมย์กันด้วยนะครับ ผมขอให้บุรีรัมย์ครั้งนี้ได้เป็นแชมป์ 4 สักครั้งเถอะ เพราะเขาได้ ก้ำคืนฝืนทนต่อการเป็นที่ 2 ที่ 3 มา 2 ครั้งแล้ว ผมขอครับ ครั้งนี้ผมขอให้บุรีรัมย์ได้เป็นแชมป์นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ประวัติบุรีรัมย์คร่าวๆใน 5 นาทีใน 6 นาที ช่างมันเถอะนะครับ อันนี้คือการพูดหลังคลิปนะครับ อันนี้ผมจะไม่คัดผมจะไม่ตัดเลยนะครับ หลังจากที่ผมจะขึ้นว่า หลังคลิปแล้วนะครับ ที่ตกหล่นไปนะครับ คือจ๊อบแจ๊บกับเจ้าแมนที่เข้ามาที่หลังจากการได้แชมป์เบอร์ลินนะฮะที่ผมไม่ได้พูดไป แต่ว่าผมคือบทสรุปของผมเนี่ยมันจะจบแค่ตรงที่ได้แชมป์เบอร์ลินเท่านั้นนะครับ เพราะหลังจากเบอร์ลินทุกคนก็น่าจะติดตามบุรีรัมย์อยู่แล้วใช่ไหมครับ ติดตามตลอดทุกคนผมรู้เลยทุกคนต้องติดตามอยู่แล้วคงไม่มีใครมาติดตามตอนที่ผมอัดคลิปนี้อยู่หรอก <laughs> นะฮะนั่นแหละครับ ผมก็เลยจะไม่เล่าหลังจากเบอร์ลินนะครับ ผมจะเล่าแค่ที่มาที่ไปของการที่บุรีรัมย์มาได้ยังไงนะครับของ PUBG โอเคครับ ถ้าชอบกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ด่าผมได้นะครับ ถ้าผมทำอะไรผิดตกหล่นอะไรด่าได้นะแต่อย่าแรงเป็นคนอ่อนไหวง่าย สุดๆเลยรู้ใครบอกมัง ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ ทุกคน